ว้าว
เดี๋ยวอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหน
อย่าเหยียบเด้อมีตรงนี้อยู่
เดี๋ยว เออ นั่นน่ะตรงขาพี่น่ะเว้ยเต็มเลย
เออ แถวนี้ใช่หมดแหละ
เอ้ย ไม่เก็บถ่ายอย่างเดียวเหยียบด้วย เปลี่ยนที่แต่ก็ยังมีอยู่นะ นิดหน่อย นี่ กำลังออก เจ้าไอ้ป่าแตก ใหญ่ นี่ เออเออว้าย Still Riktig still นี่ ขนาดสามคนนะเดินกลับไปกลับมา ก็ยังโดนเลยเห็ดนน อีกดอกหนึ่ง ป๊าด เดินกันกี่รอบ แล้วก็ยัง เดินหนีเห็ดกันเนาะ เดินกลับไปกลับมาสองสามรอบก็ยังเจอเห็ดดูดิ ตะมุตะมิ ดอกเล็กดอกน้อย กระปิดกระปอย นี่ สวยงามมาก นี่ เดินไปเดินมา ก็เจออีกเห็นเห็ดนะ เออ แดดส่องมองไม่เห็น ถ่ายกล้อง นี่ ฮัลโหลเบบี้ สุดยอด ลุยมันเข้าไปโอ้ย มันเขี้ยว นี่ มันกำลังออก มาเก็บเห็ดต้องเก็บเช้าๆอย่างนี้นะ แล้วก็หมกไว้ โยก จริงๆแล้วเขาไม่ให้ โยกแบบนี้นะ มันจะมี มีดสำหรับตัดเห็ดเนี่ยที่ถืออยู่เนี่ย คนสวีเดนเขาไม่เก็บนะดอกเล็กเนี่ย I like it เดวนั่งแล้วก็จะเห็นเห็ดนะจ๊ะ นี่ โยก อุ้ย ดู กำลังขึ้นเลย เดินไปแล้วเดินกลับก็ยังเจออีก นะจ๊ะ เหยียบไปสองดอกแหละกำลังตะมุตะมิ เนี่ยมันขึ้นนะมันก็มีใบไม้เนี่ยมองไม่เห็น ผัดกะเพราได้ไหมพี่นาง มันออกแข่งกับแสงแดด
ถ่ายวิดีโอให้แฟนเธอดูอ่ะ
<laughs> นี่ไง ดอกสวย แดดกำลังออกเนาะพอเช้า สวยงาม กำลังแบบ อ้อๆเลย ว้ายว้ายเวลาเจอเห็ดเนาะ ตื่นเต้น เหยียบเห็ดแตกเลยนี่ <laughs> เห็นนี่ดอกใหญ่นี่ด้วยไงว้าย ตื่นเต้น มันจะขึ้นเป็นหยุมๆเลยเนาะ คือตรงนี้มันโดนแดด
ยอนลินบายเธออยู่ไหนยอนลินบาย
<laughs> พี่นางดูดอกนี้ว้าย ตู้เย็นไม่ว่าง เยอะ อันเนี้ยห้าสิบกิโลหกสิบกิโลเนาะ หนูเอาดอกใหญ่ๆให้พี่